พี่ฮิปโปไหม
บอเช่เดี๋ยวก็มาเองแหละตัดผมอยู่ในร้านมั้ง แต่ออโต้ออกมาแล้ว
ออโต้หล่อไหมคิดว่าหล่อไหม
ตัดผม มันเขา เหมือน นัชชาอยากให้ออโต้ออกคลิปพอดีเลย
อยากได้ ฮิปโป พี่ไวเท่
ปอเช่กำลังตัดผมอยู่นะครับภาพสามมิติเหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในร้านเลย
ใช่ไหมโต้
ปอเช่
ตัวเอง
ปอเช่
หมูตังมีโทรศัพท์ของตัวเองแล้วเหรอ
ก็มีตั้งนานแล้ว
ฉันก็มี iPad ของตัวเอง ก็มีไอโต้มีเป็นล้านเครื่องอ่ะไอ้ที่ ช่วยของต้นเดือน
ผมมี3เครื่อง
แกแล้วมาดูดิ อยากทำ
เกียนชัด เกียนมากผมทรงเกียน
ไปแล้ว
โอ้
เฮ้ยพี่อาร์มาแล้วพี่อาร์
ไอ้ ไอ้ไร คลิปก่อนล่าท้าผี คลิปก่อนล่าท้าผีคลิปนี้ล่าท้าหมา คลิปก่อนนะ ปอเช อาชาวีเอส อาโต้ แล้วจะอาจารย์เคยได้ยินคำนี้ไหม
พี่อาร์ กัน
กัปตันมีรถคันนี้ก็ไม่บอกไม่เคยขับออกมา
เอออย่ามาเบียดเดี๋ยวมองเอง
นี่อย่ารอนะเนี่ยผมชลอนพาน้ำอิงไปเที่ยว เนี่ย
เจ้าน้อยทำอะไรอยู่
อะไรอ่ะ
เจ้าน้อยทำอะไรอยู่
สายหมอกสายมอสายเตอร์
เรียก
สายชะสมชายมอเตอร์ อาจารย์นี่อาจารย์
อันนี้อะไร
ทำกบบอกใหญ่ดิย่าน้อยทำกบ
เรืออะไรทำโก
นั่นนั่นนั่น
หมาใครอ่ะ
นั่น
หมาใครอ่ะ
นั่น
หมาน้องหมานัชชา
หมาน้ำอิง
เนี่ยพี่หัวใจเหยียบแก้วหมา
หมาของน้ำอิง
หมานัชชา น้องไข่ตรงนี้
อ๋อหนูกลัวหมา
ของใครอ่ะหมาของใครอ่ะ
หมาแม่น้ำอิง
โอ้ย
เฮ้ย
นั่น
หมาใครอ่ะ
นัชชาทำไมตัวร้อนอ่ะ
บูปี้บูปี้หมูแดง
มันตากแดดมั้ง
ตื่นยังหมูเด้ง
บูปี้บูปี้บูปี้หมูแดง
ไม่บอกนะเดินมาตั้งแต่ข้างล่างอ่ะ
ใช่
โอ้โหไม่ร้อนเหรอ
ตื่น ขอนะชะลอน
ถ้ามาดีนะเดิน
ฮะ
ขอมาตรงนี้
แค่ ไม่งั้นนะ
แม่เลี้ยงเลย
ไอดี
แล้วลงอะไรมาน้อง
ขอนะ
เอ้า
ขอนะเชิญ
เส้นอะไร คืออะไร
ขอนะ
เดินตามเส้นที่เป็นทางรถขี่
ตื่นตื่นได้แล้ว
เส้นนั้น
ตื่นได้แล้ว ไอ้อ้วน
เออ
ไอ้อ้วน
ก็ไม้ไผ่มันเหนื่อย
หัวไม่ตั้งเลย ไอ้อ้วน
ไอ้บ้า
ไอ้อ้วนตื่นไอ้อ้วน
กับการ เล่นกับเขาก็เล่น เออ
โอ้ยนายแต่นายยักษ์จังเลยครับ
เดี๋ยวจะเอาไปส่งบ้าน
มันออกไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ดู
อาโต้
อย่าให้เหลือ อย่าเหยียบเยี่ยวแมว ไว้เยี่ยวหมา
อ๋อ เฮ้ย
พี่หัวตา
เข้ามาไม่ได้เหรอ เข้ามาไม่ได้เหรอ
จะสรรหาตัดผมทรงเลยนะ
โอ๊ยแบงค์ไม่ตัดให้มันเลย อย่า
นี่กินข้าวไหมก็ดี
เอาจะปิดเอาปิดไม่ได้อีก
ว่าพี่นะ
ออโต้ไม่มีวันเห็นหมาตัวนี้
หมา
ให้เรา
กลัว